สวัสดีครับวันนี้มาเอาผึ้งหนึ่งรังนะครับนี่ รกเลยมีเถาไม่เป็นไรเดี๋ยวถางเอาเห็นว่าอยู่นานแล้วครับ นะมาเอาออกให้เขานะครับ มันลงไฟบ้านเขา อ่ะเดี๋ยวรอดูว่ารังเป็นไงครับเห็นว่าอยู่นานแล้วครับผมเดี๋ยวขึ้นเลยครับ ผมตีทอยขึ้นมาใกล้ถึงแล้วครับ มีเถา รกสักหน่อยนะครับ ก็1 เมตรพอดีนะครับแก่แล้วด้วยแม่เยอะเลย อยู่นานแล้วครับทางนี้ ภูเขาหลังนู้นนะ ตอกทอยขึ้นมาโอเค เดี๋ยวเข้าไปชมรังใกล้ๆครับผม อันนี้ก็ผึ้งโพรง เอาครบเลยผึ้งหลวงผึ้งโพรงผึ้งมิ้ม ต่อออกไปแล้วต่ออยู่ในหน้าต่าง เรียบร้อยไปแล้วนะครับ รอยรังต่อ เดี๋ยวเราผึ้งโพรง มีพอมีน้ำอยู่ครับ3 แผ่นนิดๆนะครับ ที่มิ้มที่บินมากิน หัวน้ำผึ้งหลวงนะฮะก็จัดไป2 รัง อยู่ใกล้ๆบนต้นขี้เหล็ก น้ำสวยขนาดเลยโอ้โหดูดิ ช่ำช่ำช่ำ โอเคครับตัดดีกว่า หวานเจี๊ยบหวานหอมเลยนะครับ น้ำเต็มเลย ดูน้ำดูน้ำ
ปปีกัน